ทุกคนวันนี้พวกเราจะมาต่อสู้กัน The Last Showdown
ใช่
อย่างแรกเลือกตัวละครกันก่อน
ใช่แล้ว ใช่แล้วป่ะ
เลือกตัวละครไหนดีนะเพื่อที่จะมาสู้กัน
โอ้ อันนี้ก็ได้
เอออันนั้นยัง
ไม่ได้
นี่เลือกเลือกตัวเลือกตัว
ต้องสี่ร้อยห้าสิบคอย
เลือกตัว เลือกตัว
ซูเปอร์แมนก็ได้ไม่ใช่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 พูดผิดสไปเดอร์แมน
แรกเข้ามาดิเริ่มเลย เธออยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะเราไปนั่งนะขอเอาซ่อมไป
เธออยู่ไหนแอมดี้ เธออยู่ไหนอะฮะ อยู่ตรงจอดรถเหรอ นี่เราเจอเธอแล้ว
อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ อย่าเพิ่งสู้
ไง ไง you weakling bro จ็อกเกอร์มาทำอะไรเนี่ย บินหนีแล้ว
เออ
หนีไปไหน หนีไปไหนอะมินดี้ฮะ bro bro จ็อกเกอร์กระโดดสูงจังเลยช่วยเราหน่อยจ็อกเกอร์จะฆ่าเรา ข้างหลังเธอมินดี้ ทำได้โคตรเยอะทำไมแพ้เป็น weakling จัง
เฮ้ย
ว่าไง
เขาเปิดท่าไม้ตะโอ้ยบาซูก้ามาจากไหนอ่ะ อืม
bro คนนี้ไปไหน โอ้ยจ็อกเกอร์น่ารำคาญมากเลยเนี่ยไอ้จ็อกเกอร์ Bro, this damn Joker. Bro, what the hell is this? โคตรมั่วเลยอะ มั่วมากเลยอะ เราจะไปสู้กับเธอ แต่เขาไม่ให้คนมั่วเลย
แล้วคงจะไปด้วยเว็บยังไง
โบรดอนเสีย ว่าไงมันดีว่าไง ไอตึกม่วง เรากำลังมาอยู่มินดี้ เฮ้ยคนไปสู้บนหลังคาไหม
อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เกมอะไรวะเนี่ย
แล้วเราขึ้นมาได้ อ๋อ มันไม่ได้อะเริ่ม
เอ้ย
ว่าไงมินดี้ว่าไง
พลังอะไรวะ
ว่าไงว่าไง ไปไหน เฮ้ยมินดี้ลุมฆ่าคนนั้นกันก่อน
ยูอยาก
bro ไง bye bye มินดี้ โอ้ยคนนั้นเขาลาคิวเราอะโรมินดี้เธอวิ่งไปไหน น่ารำคาญจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยน่ารำคาญชอบมีคนลัดคิวในเกมพวกเนี้ยโอ้
โอ้
bro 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 น่ารำคาญมากเธอลัดคิว <laughs> เราคิดว่าซูเปอร์แมนกาว เฮ้ยรู้สึกเหมือนเมื่อกี้ตอนที่ได้เงินรู้สึกเหมือนเป็นทีนไททันโกสู้อะไรนั่นแหละ Bang bang bang
เบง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 
ตอนนั้นได้กลายจากซูเปอร์แมนกลายเป็นโจ๊กเกอร์บาโบ bang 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 กระโดดโคตรสูง
โอ้โห โอพีมาก ฉันใกล้ฆ่า เอ่อ โอคารุนได้แล้ว
ใครคือโอคาลู
ก็คนนี้ไง
เธอรู้จักได้ยังไง
ก็เรารู้จักอะทำไมอะ
<laughs> เขาเหมือนอุดเวมากกว่า
อยู่ อุ้ยอุ้ยโอ้ไม่ไม่
จบแล้ว ตัวที่ราคาแพงกว่าก็ต้องชนะมันดี เข้าไปดีมาเริ่มเลย bang bang bang
ใครแบงแบง
กด F ดิ กด F ดิ
แบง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 
นี่ไง bang bang
ไอ้จะจะฆ่าฉันทำไม ฉันไม่ใช่ ศัตรูเธอซะหน่อย
bang bang
I just want to have peace.
โอ้โอ้โอ้นี่เราเองนะทุกคน เราจะฆ่ามันดี ในที่สุดรู้สึกแฟร์ๆกันบ้าง
โอ้ย
โรลาดเราอะ
โอ้ย
Rage quit this game sucks.